สวัสดีจ้า นีอ้อย channel จ้า มาจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งต้นบักกูด หลังจากนีอ้อยใส่ปุ๋ยไปเนาะจ้ะเนาะ ปุ๋ยนี่ก็คือนีอ้อยใส่ไข่เนาะจ้ะ ผงชูรสแล้วก็นม ผสมเข้าเนาะจ้ะ เปลือกก็เอาผสมใส่ไปนำเนาะจ้ะ ก็เอามารดน้ำประมาณสองอาทิตย์จ้ะ ตอนนี้ใบกำลังแตกสวยงาม ใบเงาเงาเงางามอีหลีเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ ยอดก็กำลังแตกออกมาอีก แต่ว่าต้นนี้น่ะ เป็นการเพาะต้นโดยเมล็ดเนาะจ้ะ แล้วหนามเพิ่นก็จะขึ้นตามอันกิ่งก้านเนาะ แต่ว่านีอ้อยตัดออกเบิดเนาะจ้ะ หนามมัน เวลามาจับต้นจับหยังมันแทงมือเจ้าของก็เลยตัดออกเบิดเกลี้ยงเลยบ่มีหนามเลยเด้อจ้ะ นอกจากว่าอันที่งอกออกมาใหม่จะมีหนามเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่จ้ะ จากที่ใส่ปุ๋ยไปตามธรรมชาติที่ว่าไปข้างต้นเนาะจ้ะเนาะ ใบนี่เงาเงาจ้ะ เงาอีหลีคือเพิ่นว่าเนาะจ้ะ นีอ้อยก็ไปเบิ่งมาจาก YouTube นำเพิ่นคือกันจ้ะ ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง ก็งามอีหลีเด้อจ้ะ เบิ่ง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 ใบเงา ใบใหญ่เงางามอีหลีจ้ะ เออ มันเป็นคือเพิ่นเว้าอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไข่ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เอาไว้อยู่ระเบียงเนาะจ้ะเนาะ พู้นมีฮอดน้ำซาวข้าวอยู่ในขวด นีอ้อยเอาใส่จ้ะ ต้นบักกูดกำลังจะใหญ่ เดี๋ยวจะเอาแยกกระถาง ใส่กระถางใหญ่ไว้อีหลีบาดนี้ก็เอาไว้อยู่ระเบียงนี่ล่ะจ้ะ บ่เอาไปใส่ เพาะเบิ่งว่าจะต้นใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ กำลังงามงามงามจ้ะ เบิ่ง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 งามอีหลี บ่ได้เว้าเอาพี่น้องเอ้ย มันเป็นคือเพิ่นบอกอีหลี มาจ้ะ เอามาให้เบิ่งซื่อๆ ภูมิใจเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอยู่ต่างแดนก็จะแบบนี้แหละจ้ะ คันบ้านเฮานี่ก็มันหลายก็เป็นเรื่องปกติ เพิ่นก็บ่ตื่นเต้น อยู่นี่ก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของเฮ็ดแล้วมันได้ผลก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ฝีมือก็พอใช้ได้จ้า ฝากไว้จ้า นีอ้อย channel กดไลค์กดแชร์ให้นีอ้อยนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ